สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กับเฌอแตมมี
เย้เย้เย้นี่
มีเพื่อนใหม่ค่ะ นั่นก็คือ
เป็นไง
คือใครคะ
เอเรียว
แอเรียล อ๋อ นางเงือกนั่นเอง
ยังเรียกที่อยู่กับพี่เชดูพี่เชด้วยค่ะ
อ๋อ มี fish ด้วย มีปลาด้วยค่ะ เอามาแกะ เออ
ป้าใช่ไหมมีอยู่คนเดียว
เดี๋ยวสิคะ
เฮ้ยใช่ใคร
ปลาคราฟเหรอ
ไม่ใช่ใช่ใคร
fish เหรอ
ไม่ใช่ใช่ใคร
ปลาเหรอ ปลาชื่ออะไร ฟาวเดอร์เหรอ
ใช่ใช่ใช่ใครเด็ก
อ๋อ คนนี้ชื่ออะไร เซบาสเตียนเหรอ
เสียใจเสียใจใครอ่ะ
ออคโตปัสเหรอ โอเค โอเค นางเงือกอันนี้นะคะ แม่ก็ไปซื้อที่ อะไรนะ เขาเรียกอะไร มินิบิ๊กซีใช่ไหม วันที่แม่ทำวิดีโอ หนีเฌอแตมไปซื้อขนมให้เฌอแตมอะค่ะ ก็ได้เจ้าตัวนี้มา ราคา ถ้าแม่ ถ้าแม่จะไม่ผิดนะ เจ็ดสิบกว่าบาทนะ น่าจะ เจ็ดสิบเก้าบาทอะไรเงี้ยค่ะ มาแกะดูกันเลยนะ ยังไม่ได้แกะเลยดูสิ ซื้อตั้งนานแล้ว
ยังไม่เก่งกันเลยยังเรียกใหม่กันเลยใจ
ทำไม ทำไมยังเลือกพลิกไปพลิกมาอย่างนี้
ไม่อ่ะ
โอเคค่ะ
แล้วทำไงได้ด้วย
อืม อืม เดี๋ยวสิลูก
คุณทำทำไงอ่ะคุณทำ
โอ้ เขาเป็นนางเงือกเฉยๆเลยนะคะ โอ้ เขานั่งได้ อ่ะ อ่ะ ให้ดูก่อน อ่ะ อ่ะ ขอดูตัวเล็กตัวน้อยก่อน นางเอกไว้ที่หลัง เขามีอะไรมาให้มั่ง
ผมเป็น
<laughs> อ่ะ เฌอแตมจับ จับ จับจับ
เอง
จับ มีอะไรคะ บอกพี่ๆหน่อย กุ้งค่ะ
กุ้งค่ะ
อ่ะ ให้พี่ๆดูด้วย ยื่นให้ดู นี่นะ มีอะไรคะ มีกุ้ง มีปลา
แม่ขอมีด้วย
ปู อ่ะ มีกุ้ง มีปลาแล้ว
ของของใครเนี่ย
ของแม่เปล่า โอ้ มันก็ง่ายๆเลยนะเนี่ย มีปูมีปู
มัน
เอาปลาหมึกมา มีนี่ ปลาหมึกยักษ์ จริงๆแม่ว่านะ เอาไปเป็นแม่พิมพ์แป้งโดก็ได้นะเนี่ย เนาะ เอาไว้ปั้นแป้งโด ปั้นไว้เป็นแม่พิมพ์กดแป้งโด ส่วนพี่นางเงือกของเราค่ะ มาแบบนี้นะ นั่งงอตัวได้แค่นี้ ดูหน้าตา ผมสีชมพู ผมหนากว่าที่แม่คิดนะเนี่ย
แม่ขอแม่ขอได้
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดห้ามแย่งไปจากมือขอหน่อยค่ะ
ขอรอค่ะ
ค่ะ
ตุ๊กตีดูเลยฮันดีแล้ว
แม่แกะผมให้ไหมดูไหมผมเขาเป็นไงเอาไหม แม่แกะผมให้มา อืม อืมผมสีชมพูสวยมากเลยหนาดีด้วยค่ะ แล้วก็นี่ หน้าตารูปร่าง หางอได้ ตอนแรกแม่ก็อยากจะเอามาลองดูนะว่าตรงนี้มันแงะไปใส่ก้นบลายได้หรือเปล่า จับขายัดลงไป
เงียบเลยอะ
ไม่ได้นะเนี่ย
โอ้ยไม่ได้
อ่ะอ่ะ อ่ะโอเคโอเคเฌอแตมเฌอแตมเขาจะใช้ใช้อะไรหวี โอ้ยลูกค่ะ เฌอแตมจะใช้อะไรหวีให้พี่นางเงือกคะ
คนนี้ค่ะ
อ๋อเฌอแตมจะใช้กุ้งหวีให้เหรอคะ ชื่ออะไรดีลูกตั้งชื่อยัง <laughs> หวีตรงนี้สิ ตรงนั้นเดี๋ยวผมยุ่งเพราะผมสวยอยู่
เริ่มเลยค่ะ
แม้ว่าหน้าตาผมเผ้ารูปร่างสวยดีนะคะ กับราคาประมาณนี้นะก็โอเค เอามาให้เฌอแตมเล่นน่ะ เพราะว่าเฌอแตมเล่นก็ยังรักษาของไม่ค่อยเป็นนะ ไม่ต้องเล่นของเล่นแพงอ่ะ เล่นประมาณนี้ หน้าตาก็สวยอยู่
พี่ชิพี่ชิหนึ่งอ่ะ
พาไปว่ายน้ำไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พาไปว่ายน้ำกับเฌอแตมไหมคะ อืม ไว้แม่พาไปว่ายน้ำกับเฌอแตมดีกว่า
ไป วิ่ง
จะเอาบรายไปว่ายน้ำก็ ก็สงสารบรายเนาะ เอาพี่เงือกน้อยไปว่ายน้ำดีกว่า เป็นเงือกอยู่แล้วด้วยน่าจะว่ายง่าย เอ๊ะ เป็น เป็นเงือกอยู่แล้วด้วยน่าจะว่ายน้ำเก่งเนาะ ดีไหม แล้วเฌอแตมก็เป็นเงือกด้วยดีไหม
เดี๋ยวไปว่ายน้ำก่อนเฮ้ยฉันว่าดูดูเล่นเจ้าของเล่นดัง
ขอแม่หวีผมให้หน่อยสิ เอาจับนมเขาทำไมอ่ะ
เอ๊ะ มันไม่เฉย
แกะไม่ออกเหรอ
หนูไม่ออก โอ้มันไม่เอาออกหลัง
เอามา แม่หวีของหวีผมหน่อย
เอออะไรเลย
เอาออกไม่ได้ค่ะ
เอามันนี้กัน แต่
แกะไม่ได้
ข้าวปิดนมกินก็จะปิดนมแล้วก็จับนมปิดนมแล้วก็จับนม
แม่หวีผมให้พี่นิดนึง แต่เอาหอยเอาปูเล่นหอยเล่นปูไปก่อนนะ
นี่ไง
อะไรอะคะ
เอ๊ะเอ๊ะ
ผมสีสวยจังเลยอะ แม่หวีเสร็จเดี๋ยวแม่จะมัดให้นะ ถักเปียก็ได้ ขืนปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเฌอแตมเล่นแป๊บเดียว พังหมดเลย
ยาย
เฌอแตมอะชอบเล่นผมตุ๊กตาพังไง โอ้ผมสวยแล้วว่าแม่หวีให้เนี่ย
เอ๊ะ
อะไรคะ
จำแบบ
เอาอะไรติดผม ติดกิ๊บไหม ติดกิ๊บให้พี่ไหม
เอ็นนี่
<laughs> ไม่เห็นมีไปก่อน
ไอ้มาไหนกัน
โอ้ อ๋อ อะไรอะคะ มันมาจากมันคืออะไร
ครับ
เดี๋ยวขอแม่หวีก่อน ทำอะไรเช็ดหน้าให้พี่เหรอ
แม่ไปขอแอหน่อย
เดี๋ยวชี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด
แม่ขาขอแอให้หน่อยค่ะ
นะคะ
อุ้ย
อะไรอ่ะ ทำอะไรจ๊ะ
เจ้าของที่
เห็นไหมเห็นไหม ยังไม่ถึงไหนเลย
แม่ของ ผลไม้พรุ่งนี้ผลไม้ อะไรที่ยปุ๋ย
ผมฟูอีกแล้วอ่ะอยากเปียแม่แม่ถักเปียให้ไหม โอ้ แม่ถักเปียให้เอาไหมอ่ะ
เออได้เออแม่แม่ไม่ได้เรื่องของแบม
เรียบร้อยแล้วนะคะรีวิวนางเงือกน้อยของเฌอแตมนะ <laughs> แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้กับน้องเฌอแตมที่เพจกับ
กับ
Instagram แม่ปูเป้ด้วยนะคะ
กับมาเรียกด้วยนะคะ
อ๋อเฌอแตมบอกว่าแม่ก็ฝากแม่ปูเป้เอ้ยแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้น้องเฌอแตมกับน้องนางเงือก ที่เพจกับ Instagram แม่ปูเป้ด้วยนะคะ ที่สำคัญ
กับแบมด้วยนะคะกับเยลลี่ด้วยค่ะ
โอเค ที่สำคัญอย่าลืมกดอะไร
ผัดไทย
Subscribe Channel นี้ด้วยนะวันนี้แม่เฌอแตมกับน้องนางเงือกไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บาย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 
แตมส่งจุ๊บ
ผมยุ่งดัง
แตมส่งจุ๊บแบบใหม่
ผมยุ่ง
ส่งจุ๊บแบบใหม่
อืม อืมอืมอะไร อืม อืมอืม อืมอืม
นี่ส่งอะไร มันจุ๊บอร่อยหรือเปล่า
ใช่ใช่นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ